ครับแถบส้นเท้าส้นตีนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้ผมเท่า6คูณ1 H 0 E 2 Q มื้อนี้ก็สิมาเล่นฟรีไฟเด้อ เบิ่งนี้สิโดนเขาตบบ่หรืออีหงายเงือบบ่หรือว่าอียิงเขา ตายเรียบร้อยหยังบ่ คันพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเล่นเลยดีกว่า อหยังเกาะภาษาอังกฤษ Let's go บ่เออแม่นแม่นแม่น let's go โอ้ลงแหล่งบ่ซ้ำบ่นะ ข่อยสิบ่ยับซะติ โอ้อีหยังสีดาวกับอีหยังเนี่ย แรงแง่งงึงอีหยังเนี่ย
เป็นแรงแดง
คันพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยดีกว่าบ่เว้าหลายเจ็บคอก็เจ็บแล้วเนี่ย ใครเป็นคนเชิญมาวะ
สองล้านกูอีกแล้วให้เองล้านวะ
เฮ้ยมันรักไอ้ทีวะ เออ โว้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 
ไอ้ต้าดูของค่อยอ่ะ มึงไปอยู่ตรงนี้เฉย
เอ๋อนี่เด็ นี่ตี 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 เอ้าบ่มีผู้ใดอยากเล่นน้ำบัดที่นี่ <laughs> แกหน้าเคร่งเครียดจิบหาย
อะไรเนี่ย อ้ออ้ออ้อกูตาย
อ้าวมึงสิกดหยังกระดอกกระเดี่ยนะ
ยิงตายห้า
เออจะกลัวพักนี่หาดีกว่าสัตว์ เออกลัวพักนี่นะจิตใจละ
โอ้โหเม็ดเดียว
โอ้โห เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลยบอ
โอ้ยแม่งคิวก็ไม่ได้แถมล้านกูอีกโอ้ย
โอ้ย
โอ้
เบาๆเด้ เออ
บ้า
ตาสุดท้ายละมื้อนี้
โอ้ โอ้
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นตาสุดท้าย
โอ้
บ้า
อ้าวบ่มีคนเล่นนำเว้ยห่วย บ่อยากเจอก็บอกแม่
นะ
อ้าวฝนตกบ่นะ
โอ้ โอ้ฝนตกไม่ต่อ
ฝนตกที่ใดโดดโฮมโดดโฮมเว้ยโอ้ย มึงอีมาสัตว์ใดแล้วเนี่ย
โอ้โหอีขุดอี
คนอยากเล่นน้ำกูบ่ได้ดอก มึงซัดได้บ่
ลงมากูก็ตาย
มึงตั้งไปซัด
คันบ่ได้ก็ ยายมึงบ่ด่าบ่ยายมึงบ่ด่าติ
นะบ่ได้ดอก
แล้วมึงก็ซัดไง
อย่ามาว่ากูดิกูบอกเกี่ยวดิ
อะไร
ไอ้ต้าไหนไอ้ต้าไหน
สาดแม่มึงอยากเจอไฟดูดอะสาดแม่
ทำยัง
เอ้าสาดแม่
ตายกู
มึงตาบอดอีกแล้ว
สาดเมียสาดเมีย ได้บ่ บ่ได้วะบ่มีกูว่าโทรศัพท์ลาวโพด
ยังไงตา
บ่รู้วะ
มันได้เนี่ยมันได้
สาดมาละ
ฮะ
มึงสิเอาเสียบก็เสียบดากมึงนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียงรายวะ
อุ้ย
อันดับ3 เชียงรายวะ
ตา
อันดับสามเชียงรายอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
ไหวอ่ะ
ไหวไหวก็แล้วแม่ง
เอาพี่ยังมึงก็เจอกับคนโหดเลยวะ
บ่รู้อ่ะ ไม่เข้า
เอามึงก็สาดไง
มันเข้าไอ้กูบ่
อ๋อบ่ต้องเล่นมาจบ
มันบ่เข้าเว้ย
ย่างกลับบ้านเมีย
ไหนปั๊มไหนไหน
อ๋อลงแม่
เอาตูนมันเสียบ
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
บังเลย บ่รู้อะไรวันนี้เข้าบ่
แบตก็บ่พอมาเสียกมาเล่นกับเขามึง
ไหน
ลงมูนีนะอ้าวมีบ่สองโต
แม่มึงเมล็ด พาตั้งหลายตัวแม่งโดนล้านหมดเลย
ได้เบิดได้เบิด ได้เบิดได้เบิด
เอาเลยเอาเลยอย่าให้มันกลางห่ม
โอเค
เฮ้ยทันบ่เนี่ยต้องทันแม่
มันอยู่ไหนวะ
บนหัวเนี่ย เพดานบ่เออเอาหยังเพดาน
บนฟ้า
เออบนฝ้าเนี่ยวะ
บนฟ้าบนฟ้า
เยี่ยเสียงยังหล่อ
มา
แน่นอนพี่กูวะ
รอก็รอแล้วมันแม่กูดอกห่วย
เออแห่มันลืมตัว
เออแม่ ยังออกเรื่องยังออกเรื่อง
หืม
นอกเรื่องอีก
คนเยอะจัด มีตัวโดดสองตัว
เล่นเกมคนละจอ
ขอร้องพี่
เล่นอยู่ลานเขาเนี่ยรู้จักบ่
งานเขา
ลานกับเขา เสียงดังเด้อ
โอ้ตาย
มากินเขาเอ้ยมาสิแตกเขาก็บ่เล่นเกมกันห่วย กูสิเว้ากูเล่นเกมแค่อยู่ข้างบ้านกูบ้านกูก็เสือกติดลานเขาแม่
เฮ้ยห้าม
แม่โอ้บ่มีคนเลยวะ เชียงรายอยู่เดี๋ยวว่าเชียงรายอีตบของมันเนี่ยอีโดนบ่าวเชียงรายตบบ่ มาโหลดกูบ่ได้ย่านหรอกบ่แม่นพอกูดอก
เย
เอา
้
คันมันเห็นดีด่ากูบ่เนี่ยด่าก็ด่าแล้วแล้วแต่โคตรพ่อมึงหรอกมึงบ่มีวันเห็นกูดอก
บ่เห็นดอกมันนะ
มันดังเกินบ่แม่นละ
ฝันฝัน
บ่ได้ฝันแค่ไปนอนแล้วก็ตื่นใหม่แล้วก็ มาเบิ่งเห็นบ่เอ้าผู้ใดกันไว้เนี่ย มึงสร้างไว้ให้ แม่งบ่
เออฝันจัด
อุ้ยอีบินแหมสองกูสิบินบ่เนี่ยว่าอะไร
ตาเอาบ่
ฝันจัดอะ
เอาหยัง เอามาฝากเดี๋ยว
ปืนยังก่อน
น้ำเอา
ของอยู่นี่
สาม
ปืน SK ว่ะ
เอ้ยอยากเอาอ่ะ โอ้โหหัวแตก
ปืนกูปืนกู
เอาเว้ย
เอาอีแก๊บบ่เอาอีแก๊บให้
อยากบ่เอาอ่ะ
อีแก๊บเนี่ย
อยากได้ปืนนี่มากกว่า
อีแก๊บเนี่ย
ขอปืนนี่ก่อน
เอากูสิเอา
เอาบ่ให้กู
ของกูห่วยงกก็งกเงา
โอ้โห
ไปเดี๋ยวกูสิหาให้ใหม่ให้ไทยเลย
สวัสดีครับ
ไปดิครับ
ขาฟู่หัวฟู่ดิมึง หัวฟู่บ่
หัวฟูบ่เจ้าพี่คิม
ขาฟู่นี่หัวฟู่บ่ หัวหยองบ่ หัวหยองบ่มึง
ขาวฟู
ครับครับครับไปดีกว่า
เว้ากันปฏิตายเว้านี่โอ่งนี่อ่างนี่
เข้ามาฟูฟูฟู
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
มันบ่ล่ะ
เอ้ากูบ่โดนวะ
ที่ตอนนี้เล่นเซฟ
เฮ้ย
เด้อ
บ่เซฟแม่งอะเอา
มาเจอกันแพ้
สวย สามมึงสิไว้หนึ่งเดี๋ยวทางไหน
ฮะ
ไปตรงนั้น
สาม
เฮ้ยบ่แม่น
มันนี่สวัย
ตัวเดียวมึงสิไว้สามได้ทางไหนเว้ยกูบอกบ่สัตว์ได้วะ สามโต้ผู้ใดเสียงไล่บ่
เชียงราย
ฮะ
เชียงราย
แม่นบ่ ไปแล้วนี่ตีบักเสียงไล่บ่
บ่แม่นนะ
เบาเสียงไล่
ที่อยู่ที่อยู่มันยังบ่ตายบ่เชียว
เอามันตีมันนี่
ตีมันซุบมันแล้ว
เล่นดีๆก็ เล่นเซฟ
บ่ต้องเซฟละมึงมาเซฟอยู่จังไดเล่นเกมบ่แม่นเล่นในตู้เซฟ
ไปตรงนั้น
มึงบ้าบ่
ไปตรงนั้น
หมายถึงว่าระวังโต้กันหน่อย
ระวังให้หยัง
ไปตรงนั้น
บักขอนแก่นมาที่มันยิงเฮาเสียงไร
ขอนแก่นกับขอนแก่นเนาะมันเป็นจังหวัดกู
ปักเชียงคาน
กูนี่ กูจังหวัดอีหยังเนี่ยบึงแก้นบ่เอ้ยบ่แม่น จังหวัดหยังก็บ่รู้ลืมบึงแก้นบ่เออ
สบู่น่ะ
เพชรบูรณ์พองมาแบบนี้ติ โอ้บ่ไปทั่วละเดี๋ยวเขาบันทึกกูละ
เพชรซาฮูน
มึงไปบอกจังหวัดเขาเดี๋ยวเขาเอามาลำมึงกูว่าเนี่ย
เขาอยู่จังหวัดขอนแก่นอุตรดิตถ์
มื้อนี้บักเสียงไร่ตีบักเสียงไร่มื้อนี้ เบิ่งดิอีโดนมันตบบ่
โดนบักเสียงไล่ตบเรือให้ตบมัน
ไปไหลลามันเลยพร้อมแล้วเนี่ย
เออ
กระสุนเอากระสุนมีสองนัดโอ้
เดินเป็นทีเดินเป็นที
พร้อมพร้อมพร้อม
รวมกลุ่มไว้รวมกลุ่มไว้
เสียง
ตามมาตามมา
ตามบักบัง
คนบ้าไหนมึงบ้าบ่มึงน่ะบ้า
มึงอะไรบ้า
มึงน่ะบ้า
มึงอ่ะ เถียงกันเหรอ
มึงน่ะเสียงกระโปงจิบหาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด่ามึงไหนกูเล่นอยู่ร้านเขายังวะมึงหูตึงบ่ห่วย มาดิมึงต่อยขามจ้อกันได้มาดิ
อายุเท่าไหร่ลูกจ้อมาเลย อาบคอเอาไหมมึงอ่ะ
เฮ้ยไปด่าเขามึงนี่เล่นเกมไปมึงไปด่าเขาอีกหยัง
รำคาญ
ห่วย
ขอโทษขอโทษรำคาญไปหน่อย
คำหยาบนี่มึงอย่าเว่าคำหยาบเนี่ย มึง
มัน
โอ้เจ้ากูเสียงรอแท้วะ เจ้าไปเฮ็ดเสียงค่อยเจ้าฮะ
ฮะ
ฟังไม่ออก
สเกนฮะ
เสียงรอโพดเว้ย
สเกนฮะเนี่ย
เว้ยมึงอย่าไปว่าเขาเถอะอ้าวว่าโจมึงที่ ไม่ได้เป็นอย่างครับเป็นคนนี้เขาบ่ฮักครับนี่
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
ตึงนะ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 ตึง
ค่อย
เป็นคนที่เขาบ่ฮักครับ
นะนะนะ นี่ในโดนัทที่มีบักตี้นี่ก็ได้ โด
โอ้ย
อะ
เป็นคนที่เขาบ่ฮักแล้วก็เขาก็ทิมไปครับ นี่หยังวะ
ไม่ได้ทะเลาะครับ
ไม่ได้ทะเลาะครับเล่นอยู่ตลาดสดครับ เล่นเกมอยู่ตลาดสด มันก็เลยดังเสียงธรรมดานะ
โอ้
อ้าวกูอีบ่นอย่างเลยของกูเป็นหยังเป็นพอกูบ่ห่วย
ขอร้องขอร้องนี่ไงเพชรบูรณ์เจอแล้ว อยู่จังหวัดเดียวกันเลย
กูเล่นเกมกูอีบ่นอย่างกับเรื่องของกูมึงเป็นพอกูเว้ยห่วย
ฮะ อยู่แถวลมเก่า
ไอ้ตายตายมีตัวก่อน
เย็ดโด
อุ้ยโดนเม็ดเดียว
เป็นคนเขาคอเหรอ
มายิงดิ
เดี๋ยว
มาชุบแก
ใจเย็นใจเย็น โคโลนโคโลน้
โอ
โอ้บ่ทันละ
พูดอะไรครับไปกระตุกขอร้อง
โอ้โหยังโดน
เอ้าโห
ได้ไหวเปล่า
อย่าเตะนะขอร้อง
เอาก้อนมันจะไปใส่เขาไหม
บักเชียงรายบ่
ก้อนนี่เลยก้อนนี่เลย
เฮ้ยนี่ดิ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยไอ้ตาบไหวมันให้เม็ดเดียวอ่ะ
นี่ดีนี่ดี
ห่างกันอะไรก่อน
มันให้ค่อยเม็ดเดียวอ่ะ เหมือนจะค่อยให้มักหนึ่งเม็ดเดียวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห่างกันนิดเดียวเอง
โอ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เกมมาโกน
โอ้โห มึงโอ้โหกูว่าแล้วมันลอยอยู่ข้างเทิง
อย่าเตะนะขอร้อง
โอ้ย
จบแล้วมึง
สกาไททัน
ไปชุบได้บ่
โอ้โหเพิ่งเคยเจอเพชรบูรณ์อะ
บักเชียงรายวะ เจอบักเชียงรายตบ
กูเจอบักเชียงรายเอากลับว่ะเขายิงมันล้มแล้ว
ไปไหนนะมึงสิไปใส่โอ้ย
เออนั่นน่ะซุบซุบซุบ
ซุบบักบังนะ
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอ้าแล้วมึงคือยางเลยมาวะห้วย
บอกว่ามีตู้สล็อตตู้สล็อต
อ๋ออ๋ออ๋อ
สลัดดังกัน
ส่วนรถอีกแล้ว
ฮะ ลมเก่าลมเก่า
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิหุ้ยมันก็
บอกบางรถบ่
ตัวไปเมียมีน้ำหนาวน่ะ
<laughs> เอ้ากลุ่มยุบเลยแม่งหมดไปเลย
เดี๋ยวค่อยมีเรียนน่าจะฝึกจะได้อยู่ไอ้ตา
บ่ต้องซุบหรอกเออซุบก็ดี
เอ้าพี่เขาไปไหนแล้ว
ให้สุกหรือว่าให้สุกวะเนี่ย
ยุบกลุ่มไหมอ่ะ
ซุบซุบซุบ <laughs> งงงงงงภาษากูว่าเนี่ยเป็นไหน
ไม่เขาคุยกันในเกมเขาฟังไม่รู้เรื่องมันปนกัน
อ๋อมัน stream ครับซองข่อยซองข่อยเด้อไปติดตามซองคือว่าซองตลาดสด ข่อยเล่นอยู่ตลาดสดเนี่ยเข้าใจบ่ไอ้
ขอร้องพี่เขาไปไหนแล้ว
อ้าวนี่ขอร้องอย่างเดียวเลยแล้วก็ผ่ามาเข้าไป
บักเชียงไร่ บักบ่าวเชียงไร่บ่
ตั้งฉายาพี่เพชรบูรณ์
อะไรดี ที่มันน่าจะเอา
ฮะ
airdrop อยู่อะเก็บ airdrop อยู่
25
อ๋ออายุข่อย30 40ปี40 40
โอ้พี่เพชรบูรณ์เข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ไกลสิไดลองเล่นมึงแล้วติมาว่าเขาไกลนะฮะ อ้าวนี่เดะนี่เดะนะเอาแม่นะ
แย่จังแย่จัง
ในบ้านนะในบ้านนะ
บ้านไหน
เออหลังหันอะหลังหันอะ
เลสอยู่กับกูยากก็สัตว์มันอัพไอรอบอยู่อะ
บักตัวนึงตัวนึง เสื้อนึงตัวนึงตัวนึง
น่าจะตัวนี้แหละตัวนั้นกับไอต้าน่าจะบอทแล้ว
ตัวนึงตัวนึง เอามาได้บ่เฮ้ยบ่มีปืนว่ะเฮ้ยสิเอาของไหนดีวะนี่
อะไรล่ะอะไรล่ะ
บักปอบเล่นบ่สู้เขาหลอยไง
ฮัลโหลอะไรล่ะก็พูดสิครับ
ฟู
โอ้ยตลาดสดเด้อไอ้
เอ้าคุยไม่รู้เรื่องอะไรขอร้อง
ค่อยก็ต้องกราบขออภัยกราบเท้ากราบแทบส้นตีนส้นเท้าเด้อ
ผิดอะไร อะไรของมึง มึงหาย
อหยังเนาะสมองอ๋อเบ้อเว้าหลายจนเบ้อวะนะห่วย ฟังบ่รู้เรื่องบ่ก่อเว้าหลายจนเบ้อสมองเบ้อก่อ
เอาเตะทำไม
อ๋อมันก็อยู่ ก็ยังว่าอยู่ตลาดสดห่วยมึงฟังภาษาคนรู้เรื่องบ่นี่
อุ้ยพี่คนนี้หล่อมากอ่ะ
รออิหยังหน้าก็ยังบ่เคยเห็น
อุ้ยดูเนี่ยโปรไฟล์
เดี๋ยวอาเดียวโปรไฟล์คนอื่นมาตั้ง
โบใช่เสียงก็แบบ
โอ้ย
ดูดีแล้วคนดูดีกว่า
ในเกมในเกม ได้เห็นมันบ่
โอ้พี่
ไปเดี๋ยววะบักเสียงไล่ไง
ตัด ไหน
เดี๋ยวก็ได้เจอมันก้งถ่าย
อยู่นี่ติ
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ได้ได้ได้
หลังก็มีเว้ย เห็นมาเห็นมา
เข้าชนะ
มีตัวกันไหมมีตัวกันไหม
อืม
โอ้เห็นแล้วบักเสียงไล่
บังแบลตัวขึ้นให้
สวัสดีค่ะ
บักเสียงไล่บักเสียงไล่
เชียงรายเลยเออว่ะมันมีโคโน่เลส
เออบักเสียงไล่บักเสียงไล่
มันมีโคโน่
โอ้ยเช็คไลน์หานได้ละ เอามัน
บักเสียงไล่มีโคโน่ให้มันมาให้มันมา โอ้ยิงข้ามกำแพงบ่ได้ก็ลืมเอา บักโง่ไอ้กู
มา
โอ้โห บ่ไหวบักเสียงไล่วะ
ก่อน
ไปซุบไปซุบ
กูไร
หืม
อ้าวจิบหายแล้วเนี่ย
แบกนะไม่ใช่ตายก่อนหนู
โหนลิงโหนลิง
หวนไปดิ
ไม่มีนก
โหนโหน
ทันบ่นะ
เลสโหนได้ก็คือได้อยู่
บักเสียงไล่มันตบเขาจังวะ
แล้วพี่ไม่มีเหรอ ไอ้พี่มือบ่หักกันโอ้โหขอร้อง
เอ้ยจบตานี่พอละเฮาอะ เสียงดังบ่ไหวมืออื่นก่อนกูสิพาโซยจะสาวน่ะ
เล่นไหมเนี่ย พี่เขาไม่โกรธอ่ะ
นี่หวนไปไหนอ๋อ
พี่เขาไม่โกรธ
นี่น่ะ
ออมไปขวา
แล้วก็ค่อยย่างเข้าไป บ่ไหวมันบ่ปืนบ่มีเนาะ
โอเคเลย
ยิงก็บ่โดนแม่งหัวก็บ่มีโดน โดนอีหยังโดน
หัวกับบ่มีก็
โอ้
ขอร้องพี่ไม่โกรธหรอคะ
มันหัวบ่ภาษาอีสานเออเฮ็ดเออเฮ็ดก็บ่โดน
Yes
เอ้า
มีรอยเดียวโอ้มึงอีซุปไข่ซุปบอกบ้างลองซุปกูหรอก ขี้ขาดเล่นหรอก
มึงค่อยเกิดแล้ว
ว่างอย่างบอกว่างเกิดอยู่เนาะ
ฮะ
อ๋อ
โอ้โห
เอามาเราขึ้นไป
โอ้โหแกน
ตายไปตายไป
บักเสียงไล่โหดจังวะ
มันแค่นิดเดียวไหมเนาะ
เออ มาสเตอร์มาสเตอร์โอเคโอเค
แรงมัน
โอ้โห
สั่งแมงเขามันเป็นแมงกูดอก
ยังบวกกันอยู่เลย
ใครพูดเนี่ย
ให้มันบวกกันรวด
อ๋อ แล้วสรุปจะเล่นไหมเนี่ย
วงกระบี่ไปทั่วเว้ย
แบกนะ
เอาเล่นมานะ ไหววะโอ้บ่ไหวหรอกวะนะ
พี่อะแบกขี่ไปเลย
คันมึงไหวมึงเป็นอายุโอเคบ่นะ
โอ้แย่จัด
เลดแบบว่าเลด
เฮ้ย
บ่ยังหรอกไม่รู้เด้อ
ตายคนแรกนี่คือแย่เลยนะพี่
จบเลย
บ่ไหวกับโจ๊กแค่นั้น
ยโสธรว่ะ
เอามา
ร้อยเอ็ด
เลดเปิดมาเลย
ผู้เดียววะ มึงเอาทางไหนนะเอาทางนั้นน่ะก่อนนะ
อะไร
เออ
แล้ว
เนี่ย
ทางซ้ายนะ
ค่อยไปหักเหลี่ยมมันกับบักหัน
โอ้ยเกมดังจัด
เอาแม่ไหมน่ะ ได้บ่นะ
นะตรงสลิงนะเลดก่อนนะ
นั่นนะนั่นนะนั่นนะเออสวยสวยแล้วค่อยไปซัด
เลดซ้ายเลดซ้ายเลดซ้าย
ปล่อยมันบักหันน่ะ
ระวังล่างด้วยซ้ายอ่ะ
เออนั่นนะ
Kill.
คราวนี้กับบักหันเอาบักหัน
หลังหลังเลด
นั่นนะ สวย
ขวาอยู่ขวา
ได้บ่นะ โอ้โหสวยลูกพี่กูบาดกู
ยิงมันยิงมัน
สวยล่ะ
Kill.
สวยล่ะ เบิดแล้วเอาตีบักเสียงไล่เอาให้ได้ กูงำจังตีบักฮานี่
พี่บ่นอะไรอ่ะ
แปดตัว
ตากูมาหรอ ตากูสีดาวนะ
ฮะ
ตากู พอแล้วเด้อจบตานี่แล้วพอละ
ไม่ได้ยินเลย
เลดไปแบบนี้เลด
ไหวดิโอ้เฮ้ย
ขอร้อง ตายก่อน
มันมาแล้วนะ
ไม่ทันได้ลงหรอก
เชียงราย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย ชุบได้บ่
ขอร้อง
บ่ได้วะ
โอ้โหมันมาเยอะๆวะ
พี่
โอ้โหบักเสียงไล่กับบักฮาหันมัน
อ๋อวิ่งไป
มันบอกว่า
ครบแล้ว
แมนแมนแมน
อยู่นี่อยู่นี่
ตีบักเสียงไล่นี่เดี๋ยวมึงเจอกูไหมมึงหน้าก่อน
ตายตายตาย
โมเมนต์วะ
อ้าย
โมเมนต์โมเมนต์
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
Rampage.
เจอกูไหมเจอกูไหม
พี่